เป็นไร ฮะ เป็นไร ฮะ โอ้ย แมวเซ็งอากาศ ดูบรรยากาศข้างนอก อาการแมวเซ็งก็เลยปรากฏ <laughs> ทำอะไรดีล่ะ แมวทำอะไรได้บ้างล่ะ แมวทำอะไรได้บ้างมาดูกัน นี่ไงสิ่งที่แมวทำได้ ใช่ไหมออสติน ออสติน บายกระดิกหางออสติน บนแล้วออสติน <laughs> ไม่สนใจอะ ไม่สนใจใครเลย เรียกก็ไม่หัน ออสติน ตายแล้ว แมวไม่หายใจ หายใจไหมเนี่ย หายใจไหมเนี่ย โอ๊ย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  หายใจไหมเนี่ย <laughs> สงสารแมวดิ สงสารแมวดิ โอ้ทำหน้าสงสารจังเลยโอ้ย บาย เอา <laughs> ไปข้างนอกไหม ไปไหมพาไป ไปไหม เล่นข้างนอกไหม เล่นหิมะไหม ไปบ่ ไม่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  <laughs>